เด็กหญิง นิยาย
กำราบรักแม่ทัพจอมโหด บทที่สิบ ว่าแล้วก็บังคับมือที่สั่นคลอน ค่อยๆปลดอาภรณ์ของอีกฝ่ายออก ได้แต่คิดในใจว่าทันทีที่ร่างกายของเขาเปลือยเปล่า นางจะหาทางหนีออกไปจากสถานการณ์ที่น่ากระอักกระอ่วนเช่นนี้ให้เร็ว แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ยอมให้นางมีโอกาสหนีเขาอย่างเช่นในวันนั้นอีก ซ่งเวยหลงมองดูใบหน้าของนางที่ก้มงุด พยายามจัดการกับเสื้อผ้าของเขาด้วยท่าทางแก้ๆกังๆ แล้วก็ได้แต่หัวเราะในลำคอเล็กน้อย รอจนกระทั่งเนื้อตัวของเขาเปลือยเปล่า จากนั้นถึงได้คว้าหมับเอาที่ข้อมือเรียวเล็กของนาง เสร็จแล้ว ข้าปลดเสื้อผ้าของท่านออกจนหมดแล้ว หญิงสาวกล่าวขึ้นด้วยความตื่นตระหนกอยู่บ้าง แต่ดูเหมือนว่านอกจากเขาไม่ยอมปล่อยให้นางขยับกายไปไหนแล้ว ยังจงใจใช้มือดึงผ้าคาดเอวของนางออก แล้วจ้องมองด้วยนัยตาที่มีแต่เปลวเพลิงลุกโชน เสื้อผ้าของเจ้าก็เปียกหมดแล้ว ให้ข้าช่วยเจ้า มะ มิเป็นไรเจ้าค่ะ เอ๊ะ ถอดออกเถิด นางเบิกตากว้าง เมื่อเขาออกกำลังเพียงครั้งเดียว ก็สามารถดึงร่างบอบบางให้เข้ามาแนบชิดโดยง่าย จนกระทั่งความแข็งขืนของอีกฝ่ายดุนดันอยู่บริเวณท้องน้อย จนนางใบหน้าแดงก่ำ แค่เพียงคิดจะเงยหน้าขึ้นโต้แย้ง ทว่ากลับถูกริมฝีปากอุ่นร้อนฉกวูบเข้ามาหา เคล้าคลึงอ่อนโยน จนทำให้ร่างกายของนางสิ้นเรี่ยวแรงได้แต่ใช้มือทั้งสองเกาะเกี่ยวท่อนแขนของเขาเอาไว้ ไม่ให้ตัวเองทรุดลงไปกองกับพื้นเสียก่อน มือหนาลูบไล้เค้นคลึงไปทั่วอย่างถือวิสาสะ ริมฝีปากของเขายังคงทำหน้าที่ของตัวเองอย่างไม่หยุดหย่อน นางมารู้ตัวอีกที ก็ตอนที่ร่างทั้งร่างหนาวเย็นขึ้นมาวูบหนึ่ง เสื้อผ้าของนางถูกปลดไปกองอยู่บนพื้นหมดแล้วคราวนี้หญิงสาวถึงได้พยายามขืนตัวออก แน่นอนว่าซ่งเวยหลงเองก็มิได้ขัดใจ เขาค่อยๆถอนจุมพิตออก และมองนางด้วยความกระหาย จนดูน่ากลัวอยู่มาก ดวงตากลมโตเบิกกว้างด้วยความตกใจ เมื่อจู่ๆร่างก็ลอยหวือขึ้นเหนือพื้น ชายหนุ่มช้อนร่างอีกฝ่ายเข้ามาในอ้อมกอด ก่อนที่จะเดินดุ่มๆไปยังถังน้ำขนาดใหญ่ที่วางอยู่ตรงมุมของห้อง ท่าน เพื่อเป็นการไถ่โทษที่ทำให้เจ้าอารมณ์ไม่ดี ให้ข้าได้ปรนนิบัติเจ้าเถิด ขณะที่พูดก็ค่อยๆวางร่างของนางลงในถัง วักน้ำขึ้นมาราดบนหน้าอกของนางอย่างตั้งอกตั้งใจ ถึงแม้ชีวิตนี้จะเคยได้รับการปรนนิบัติเช่นนี้มาก่อน แต่ถึงอย่างไรก็เป็นสตรี มิใช่ชายหน้าเหี้ยม รูปร่างบึกบึนเช่นนี้ หญิงสาวคิดในใจอย่างกระอักกระอ่วน ในที่สุดก็ตัดสินใจหลับตาลง แล้วปล่อยให้เขาปรนนิบัตินางโดยไม่โต้แย้ง เป็นเช่นนี้จะได้รีบอาบน้ำเสร็จโดยเร็ว ซ่งเวยหลงมองอีกฝ่ายที่หลับตาพริ้มลงอย่างหลงไหล มองดูหัวคิ้วที่ขมวดติดกัน และร่างกายแข็งทื่อขึ้นมา ยามที่เขาลงน้ำมันนวดตัว เคล้าคลึงไปมาระหว่างไหล่มนและหน้าอกกลมกลึง ร่างบอบบางค่อยๆผ่อนคลายลงทีละนิด ถึงแม้มือจะหยาบกร้านไปบ้าง แต่เขาก็สามารถควบคุมแรงได้ดีอยู่มาก ราวกับเคยทำเช่นนี้มาแล้วเป็นหมื่นๆครั้ง คิดถึงตรงนี้แล้วหางตาก็กระตุก ดวงตากลมโตเบิกกว้างขึ้นมาทันที จนอีกฝ่ายสะดุ้งเฮือกด้วยความแปลกใจ ปนกับความรู้สึกบางอย่างที่ดูน่ากลัวขึ้นมาบ้าง เป็นอะไรไป ข้านวดเจ้าแรงไปหรือ ท่านเคยทำเช่นนี้กับสตรีอื่นหรือไม่ น้ำเสียงของนางดูคล้ายกับกำลังข่มขู่ ทว่ากลับมิได้มีความรู้สึกน่ากลัวสักนิด เจ้าเป็นคนแรก น้ำเสียงของเขาดูทุ้มนุ่มและอ่อนโยน เสียจนคนฟังหัวใจอ่อนยวบ คราวนี้นางถึงได้จ้องมองใบหน้าเขาเขม็ง มองดูหนวดเคราครึ้มที่อยู่เต็มหน้า แม้แต่แม่นางหยาง อืม ซ่งเวยหลงพยักหน้าจริงจัง เหตุใดท่านถึงได้ไว้หนวดเคราเล่า เฉินเซียงเหยาถามด้วยน้ำเสียงที่อ่อนลง แต่ดวงตาของนางยังคงเต็มไปด้วยความคาดคั้นบางอย่าง ที่ซ่งเวยหลงไม่เข้าใจนัก เจ้ามิชอบหรือ หญิงสาวเม้มปากอย่างครุ่นคิด ไม่กล้าถามออกไปตรงๆ ว่าที่เขาไว้หนวดเคราเช่นนี้ เป็นเพราะยังอาลัยอาวรณ์แม่นางหยางอยู่อีกหรือไม่ ข้าแค่อยากรู้ สิ้นประโยคนั้นซ่งเวยหลงก็นิ่งไป สบสายตานางตรงๆอยู่ครู่ใหญ่ จากนั้นถึงได้ลุกขึ้นเดินไปหยิบของบางอย่างเข้ามาหา ยื่นออกไปให้นางรับไว้ หากมันขัดหูขัดตาเจ้า ก็โกนมันออกไปเสีย ข้ามิได้ รับไปเถิด ไม่พูดเปล่า ยังคุกเข่าลงจนใบหน้าของเขาเลยถังน้ำมาอยู่ตรงหน้านางพอดิบพอดี เฉินเซียงเหยากลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่ ไม่คิดว่าเขาจะทำเช่นนี้ ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความกระอักกระอ่วน มือข้างหนึ่งถือมีดสั้นเอาไว้แน่น ลงมีดมาเถิด มือหยาบข้างหนึ่งเอื้อมออกไปจับมือของนางเอาไว้ แล้วขยับเข้ามาใกล้กับใบหน้า มีดสั้นที่คมกริบตวัดลงบนผิวหน้า ปาดไปมาจนเส้นดกดำตกลงบนพื้นทีละหย่อม เวลาผ่านไปราวหนึ่งเค่อ ในที่สุดหนวดเคราบนใบหน้าของซ่งเวยหลงก็กองอยู่บนพื้นจนหมดสิ้น ไม่มีร่องรอยของความเหี้ยมโหดดุร้าย มีเพียงชายหนุ่มรูปงามผู้หนึ่งที่กำลังจ้องมองนางด้วยแววตาหวานซึ้ง นะนี่คือสามีหน้าโจรของนางจริงๆหรือ เฉินเซียงเหยาคิดอย่างตะลึงงัน ได้แต่จ้องมองอีกฝ่ายตาไม่กระพริบ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าท่านแม่ทัพใหญ่ของแคว้นเจ้าจะหน้าตาหล่อเหลาราวกับคุณชายขี้โรคผู้หนึ่งก็มิปาน เมื่อเห็นว่านางมองเขาอย่างตะลึงงันเช่นนั้นแล้ว ก็เกิดความไม่มั่นใจอยู่บ้าง หน้าตาสามีของเจ้าเป็นเช่นไรบ้าง ก็ ก็ดี หึม ชายหนุ่มจับฝ่ามือของนางขึ้นมาทาบอยู่บริเวณใบหน้า ส่งสายตาอ้อนวอน จนอีกฝ่ายแทบหายใจไม่ออก ถึงแม้ร่างกายจะอยู่ในน้ำ แต่นางกลับรู้สึกว่ามันร้อนรุ่มไปหมด ซ่งเวยหลงเลียริมฝีปากที่แห้งผาก ตะล่อมถามเสียงเบา เจ้ามิชอบหรือ ท่านรูปงามถึงเพียงนี้ เหตุใดถึงได้ไว้หนวดเคราปกปิดไว้เช่นนั้นเล่า เพียงแค่ภรรยาเอ่ยชมว่ารูปงาม ริมฝีปากของเขาถึงได้ระบายยิ้มออกมาอย่างยินดี ฮ่องเต้เคยตรัสว่าข้าไว้หนวดเคราแล้วน่าเกรงขามดุร้าย สมกับตำแหน่งแม่ทัพ ประโยคนั้นทำเอาเฉินเซียงเหยาใบหน้าซีดลงไปถนัดตา คำตอบที่ได้รับ นางควรจะดีใจที่เรื่องราวทั้งหมดไม่ได้เป็นอย่างที่แม่นางอย่างพูด แต่เหตุใดนางถึงรู้สึกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นมันเลวร้ายกว่ามาก นี่ไม่เท่ากับนางลบหลู่ฮ่องเต้ไปแล้วหรือ ทางด้านซ่งเวยหลงเอง เมื่อเห็นภรรยานิ่งไปก็ยิ้มกว้างออกมา นางต้องดีใจแน่นอน ที่เขาตามใจนางมากกว่าฮ่องเต้ ถึงคราวที่เจ้าต้องตอบแทนความดีของข้าบ้างแล้ว ชายหนุ่มเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนนุ่ม ขัดกับท่าทางขึงขังแข็งแรง อ้อมแขนกำยำช้อนร่างงดงามขึ้นแนบอก ไม่ได้สนใจความเปียกปอนที่เกิดขึ้นบนพื้นด้วยซ้ำ ท่านทำอะไร ซ่งเวยหลงไม่ได้ตอบคำถามนั้น เขาทำเพียงโอบรัดร่างนางเอาไว้นั่น ก้าวดุ่มๆวางอีกฝ่ายลงบนเตียง เปียกไปหมดแล้ว วางใจเถิด ที่บ้านของเรามีผ้าขนสัตว์อุ่นให้เจ้าเปลี่ยนมากมาย ริมฝีปากชื้นคลออยู่บริเวณริมหู จนนางขนลุกซู่ หญิงสาวสูดลมหายใจเข้าลึก รู้สึกไม่สบายตัวอยู่บ้าง ที่ถูกรัดรึงในสภาพที่เปียกปอนเช่นนี้ ร่างเปลือยเปล่าทาบทับสัมผัสซึ่งกันและกัน ทรวงอกอ่อนนุ่มบดเบียดอยู่กับร่างหนาแน่น ชวนให้รู้สึกแข็งแกร่งและอ่อนโยนในเวลาเดียวกัน เฉินเซียงเหยามองดูใบหน้าของสามีที่แปลกตาไปมาก ยังไม่ทันที่จะได้คิดอะไร ริมฝีปากของนางก็ถูกครอบครอง เนื้อตัวนวลเนียนดุจหยกเกิดเป็นรอยแดงขึ้นมา ยามที่ฝ่ามือเขาลากไล้สัมผัส หญิงสาวพยายามข่มเสียงที่เกิดขึ้นลงในลำคอ ฝ่ามือทั้งสองโอบรัดรอบคอเขาเอาไว้แน่น เวยหลง เสียงเรียกที่แหบพร่าทำให้ซ่งเวยหลงกระสับกระส่าย ยิ่งส่งผลให้ความปรารถนาที่มีต่อนางเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ ความแข็งแรงอย่างบุรุษสะกิดไปมาอยู่บริเวณหน้าขา นางไม่กล้าแม้แต่จะคิดว่ามันคืออะไร ซ่งเวยหลงดอมดมกลิ่นน้ำมันนวดที่หอมกรุ่นจากฝีมือของเขาเมื่อครู่ ซุกไซสูดดมอย่างบ้าคลั่ง เหตุใดเขาถึงไม่รู้มาก่อนว่ากลิ่นน้ำมันนวดที่จวนแม่ทัพถึงได้หอมน่าลุ่มหลงถึงเพียงนี้ นางก็คือภรรยาของเขา ชายหนุ่มคิดอย่างครึ้มอกครึ้มใจ อ้าปากดูดดึงยอดถันสีชมพูใส่เข้าปาก ฟังเสียงร้องของอีกฝ่ายอย่างพึงพอใจ เวยหลง เวยหลง เฉินเซียงเหยาสะอื้นไห้ เรียกชื่อเขาพร้อมกับบิดกายไปมา ใบหน้าของนางแดงก่ำไปด้วยความร้อนเร่า ไม่ได้มีเพียงแค่นางที่ต้องการ เขาเองก็เช่นกัน สะโพกที่ส่ายไปมาถูกตรึงไว้กับที่ เพียงพริบตาเดียว ร่างของทั้งสองก็ผสานเป็นหนึ่งอย่างงดงาม ราวกับสวรรค์สรรสร้าง ถึงแม้ชายหนุ่มจะพยายามหักห้าม มิให้รุนแรงกับนาง เสียงที่เปล่งร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด ผสมผสานกับความสุขสม ทำให้เขาลืมตัวไปชั่วขณะ ใช่แล้ว สะโพกสอบขยับกายอย่างรวดเร็ว โหมกระหน่ำอัดลงไปราวกับพายุคลั่ง มือแกร่งจับยึดเอวบาง เมื่อคนใต้ร่างทำท่าจะถอยหนี เสียงคำรามของซ่งเวยหลง ผสมผสานกับเสียงดังแว่วหวาน เคล้าคลอกันไปอย่างงดงามไพเราะ และดูเหมือนว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจะไม่ได้หยุดภายในเร็วๆนี้ด้วยซ้ำ เสียงที่หลุดลอดออกมาจากภายในห้อง ทำให้เสี่ยวหลันยกมือขึ้นปิดหน้า แล้วถอนหายใจออกมาแรงๆ ต่างจากบ่าวใช้คนอื่นๆ ที่หัวเราะแจ่มใสอย่างมีความสุข ไม่เว้นแม้กระทั่งหมิงลู่ที่บิดขี้เกียจอย่างสุขสบาย อีกมินาน ภายในจวนแม่ทัพต้องมีข่าวดีเกิดขึ้นแน่ ผู้ใดก็มองออกว่าท่านแม่ทัพโปรดปรานหูหยินมากเพียงใด ในที่สุดก็มีวันนี้เกิดขึ้นจนได้ หมิงลู่กระแอมออกมาครั้งหนึ่ง อะแฮม แยกย้ายกันไปทำงานได้แล้ว วันนี้ท่านแม่ทัพมีรับแขก เจ้าค่ะ ขอรับ ทุกคนต่างตอบรับกันอย่างพร้อมเพรียง มีเพียงเสี่ยวหลันเท่านั้นที่จ้องมองประตูด้วยความอาวรณ์ หูหยิน เมื่อวานนี้ อืม อีกแล้วหรือเจ้าคะ เสี่ยวหลันร้องเสียงหลง สำรวจเนื้อตัวของเฉินเซียงเหยาด้วยความเป็นห่วง เหตุใดท่านแม่ทัพถึงได้รุนแรงกับเฉินเซียงเหยาถึงเพียงนี้ก็ไม่รู้ เฉินเซียงเหยาก็มองเนื้อตัวของตนเองที่แดงเป็นจ้ำเล็กจ้ำน้อยไปทั่วทั้งตัว หากแต่ใบหน้าของนางไม่ได้มีโทสะเกิดขึ้นเลยแม้แต่น้อย อย่าพูดมากนักเลย เจ้าไปหยิบขี้ผึ้งมาทาให้หน่อยเถิด เจ้าค่ะ เสี่ยวหลันตอบรับออกไปอย่างเสียไม่ได้ จากนั้นถึงค่อยๆใช้ขี้ผึ้งทาวนไปมาลงบนผิวอ่อนนุ่ม หูหยินเจ้าคะ มีอะไรหรือ เฉินเซียงเหยาเลิกคิ้วขึ้น ในขณะที่อีกฝ่ายมองไปที่ประตู ขยับกายเข้ามาใกล้ ยกมือขึ้นป้องปากแล้วกระซิบเบาๆ ให้บ่าวต้มยาเลยหรือไม่เจ้าคะ คำถามของนางยังคงทำให้คนฟังมองอย่างไม่เข้าใจ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วถึงได้กล่าวอธิบายเพิ่มเติม อย่าห้ามบุตรอย่างไรเล่าเจ้าคะ ข้าลืมไป ใบหน้าของเฉินเซียงเหยามีความตระหนกขึ้นมา ทั้งๆที่นางเป็นคนสั่งให้เสี่ยวหลันไปหาซื้อมาให้นางแท้ๆ เช่นนั้น เฉินเซียงเหยาเอ่ยออกมา ก่อนที่จะนิ่งไป นอกจากการเป็นแม่ทัพแล้ว ข้าก็อยากจะเป็นพ่อคนที่ดี จู่ๆเสียงของซ่งเวยหลงก็ดังขึ้นมาในโสตประสาท ใบหน้าของนางเต็มไปด้วยความคิดที่ตีกันอย่างยุ่งเหยิง ความรู้สึกไม่ไว้ใจบุรุษยังมีอยู่มาก แต่การกระทำและคำพูดของซ่งเวยหลง ก็ทำให้นางคิดไม่ตกเช่นกัน มือทั้งสองประสานกันอยู่ที่หน้าตักด้วยความลังเล ในที่สุดก็ช้อนสายตาขึ้นมองแผ่นหลังของเสี่ยวหลัน ที่กำลังจะเปิดประตูออกไป หยุดก่อน ฝีเท้าของเสี่ยวหลันหยุดลง ก่อนจะหันมามองอีกฝ่ายด้วยความสงสัย กลับมาช่วยข้าทาขี้ผึ้งเถิด แล้วยาเล่าเจ้าคะ เสี่ยวหลันกระพริบตาปริบๆอย่างงุนงง มองดูท่าทางที่เต็มไปด้วยความเครียดขึงของเจ้านาย ข้ามิดื่มแล้ว ฮูหยินหมายถึง อืม เฉินเซียงเหยาผงกศีรษะลงอย่างหมายมาด ในเมื่อซ่งเวยหลงดีกับนางถึงเพียงนี้ นางจะไม่ตอบแทนความดีของเขาได้อย่างไร ข้าตัดสินใจแล้วว่าข้าจะมอบบุตรให้ท่านแม่ทัพ มีเรื่องอะไรก็กล่าวออกมา ซ่งเวยหลงกล่าวเสียงเหี้ยมจนหมิงลู่สะดุ้ง สายตาที่กำลังจดจ้องใบหน้าเกลี้ยงเกลาราวกับคุณชายผู้หนึ่ง ทำให้คนมองใบหน้าเหยเกราวกับจะร้องไห้ออกมา ท่านโกนหนวดเคราออกจนหมดเช่นนี้ การศึกต่อไปพวกเราจะทำอย่างไรดีเล่าขอรับ เจ้าคิดว่าข้าใช้หนวดเคราสู้รบหรือ ว่าไปแล้วดวงตาคมกริบก็คาดคั้น ราวกับจะฆ่าหมิงลู่ให้ตายคามืออยู่ตรงนี้ ส่วนอีกฝ่ายก็ทำได้เพียงยิ้มเจื่อนแล้วโคลงศีรษะ ผู้ใดก็รู้ว่าท่านแม่ทัพซ่งไว้หนวดเคราเพื่อข่มขวัญคู่ต่อสู้ สิ่งสำคัญที่เปรียบอย่างเทพเจ้าอวยพรเช่นนั้น ท่านก็ตัดใจทอดทิ้งมันเสีย อีกทั้งท่านแม่ทัพก็เห็นว่าฮ่องเต้และพวกขุนนางตกใจมากเพียงใดที่รูปโฉมของท่านเปลี่ยนไป แล้วอย่างไร ซ่งเวยหลงยักไหล่ขึ้น คล้ายกับว่าไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไร ขอเพียงภรรยาของเขาชื่นชมรูปโฉมของเขาว่างดงามก็เกินพอ หมิงลู่มองตามแผ่นหลังของซ่งเวยหลงที่เร่งฝีเท้าเข้าไปในจวน ทุกวันนี้หลังจากเสร็จราชการแล้ว อีกฝ่ายก็ไม่เคยไปทะเลทลายที่ไหนเลย ไม่ต้องถามก็รู้ว่าเขารีบกลับมาหาผู้ใด ท่านแม่ทัพของเขาหลงไหลฮูหยินจนเกินเยียวยาแล้วจริงๆ ทันทีที่ร่างสูงใหญ่ปรากฏกายขึ้นในห้องโถง บรรดาสาวใช้ต่างมองซ่งเวยหลงด้วยความอิ่มเอมใจ นับตั้งแต่ท่านแม่ทัพและฮูหยินรักใคร่กลมเกลียวกัน จวนแม่ทัพก็มีแต่ความอบอุ่นอบอวลไปทั่ว ท่านแม่ทัพที่เคยหน้าตาเยี่ยงโจร ก็เปลี่ยนไปเป็นเทพบุตรอารมณ์ดีผู้หนึ่งไปแล้ว ช่างเป็นภาพที่น่าประทับใจเหลือเกิน ท่านแม่ทัพกลับมาแล้วหรือเจ้าคะ บ่าวผู้หนึ่งเร่งฝีเท้าเข้าไปหา ฮูหยินเล่า ฮูหยินอยู่ในครัวเจ้าค่ะ อีกทั้งยังมิให้ผู้ใดเข้าไปช่วย เห็นว่าอยากจะทำให้ท่านแม่ทัพด้วยตัวเองเจ้าค่ะ ประโยคนั้นทำให้ซ่งเวยหลงก้มหน้าลง แล้วยิ้มให้กับตัวเอง ท่านแม่ทัพนั่งรอก่อนเถิด ฮูหยินใกล้จะเสร็จแล้วเจ้าค่ะ อืม ชายหนุ่มตอบรับในลำคอ ก่อนที่จะเดินไปนั่งรออยู่ที่โต๊ะอย่างอารมณ์ดี ไม่นานนักก็ได้กลิ่นหอมโชยออกมา ปรากฏร่างของภรรยาที่เนื้อตัวมอมแมม ซ่งเวยหลงเห็นดังนั้นก็รีบลุกขึ้นไปช่วยประคองถาดอาหาร จากนั้นจึงถามออกมาเสียงเบา เหตุใดจะต้องลำบากเช่นนี้ด้วย ลำบากที่ใดกัน ข้าเต็มใจทำให้ท่านต่างหาก เฉินเซียงเหยาตอบเสียงอ่อนหวาน นั่นทำให้คนฟังก้มลงจุมพิษบนเรือนผมอีกฝ่ายเบาๆ ท่ามกลางสายตานับสิบคู่ที่เบิกกว้างอย่างตื่นตระหนก จากนั้นจึงหันซ้ายหันขวาพร้อมกัน ราวกับไม่รู้ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้น เฉินเซียงเหยาขบเม้มริมฝีปาก ก่อนที่จะผ่อนลมหายใจออกมาอย่างโล่งอก เมื่อเห็นว่ามิมีผู้ใดสนใจสิ่งที่เกิดขึ้น จากนั้นวางอาหารในมือลงบนโต๊ะ นี่คือหมูกรอบอบน้ำผึ้ง สูตรของข้าเอง ท่านลองชิมดูสิ หญิงสาวมองดูสามีที่ตักอาหารเข้าปาก แล้วพยักหน้าเร็วๆ เจ้าทำได้ดีมาก ได้ยินเช่นนั้นแล้ว ใบหน้าของคนฟังก็เต็มไปด้วยความยินดี ก่อนที่จะส่งเสียงสดใส ยังมีอีกนะ สายตาของนางหันกลับไปทางห้องครัว นำของที่เหลือออกมาได้แล้ว สิ้นคำพูด เสี่ยวหลันและสาวใช้คนอื่นๆก็ยกอาหารออกมาอีกสามอย่าง นี่เป็นน้ำแกงพุทราจะช่วยบำรุงกำลังของท่านได้ ไม่ว่าเปล่ายังช้อนเนื้อพุทราขึ้นมาจ่ออยู่ที่ปากของอีกฝ่าย ซึ่งชายหนุ่มเองก็อ้าปากรับแต่โดยดี เมื่อเห็นว่าชายหนุ่มให้ความร่วมมือ เฉินเซียงเหยาก็กุลีกุจอตักสิ่งที่อยู่อีกจานให้ ผักชุนชายช่วยบำรุงสายตาของท่านได้ ว่าแล้วก็ใช้ตะเกียบคีบผักใบเขียวใบหนึ่งขึ้นมาป้อนใส่ปากของซ่งเวยหลงอย่างอารมณ์ดี ส่วนจานสุดท้ายคือจานที่ข้าชอบมากที่สุด หม่าโผโตฟู ทันทีที่ได้ยินชื่อเมนู ใบหน้าของซ่งเวยหลงก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย สายตาเหลือบมองเต้าหู้ที่ผัดคลุกเคล้ากับน้ำซอสสีแดงจัดจ้าน ดูมือนางที่ค่อยๆคีบเต้าหู้ชิ้นพอดีคำชิ้นหนึ่งขึ้นมา พร้อมๆกับกลิ่นของพริกฮาวาเจียวที่ลอยแตะเข้าจมูก สิ่งที่เกิดขึ้นทำให้คนอื่นๆที่มองมา มีสีหน้ากระอักกระอ่วน นอกจากฮูหยินและเสี่ยวหลันแล้ว ทุกคนต่างก็รู้ว่าท่านแม่ทัพไม่กินของเผ็ด เมื่อเห็นว่าสามีมีใบหน้าที่เปลี่ยนไป รอยยิ้มของเฉินเซียงเหยาก็ค่อยๆหายไปเช่นกัน ข้าทำสุดฝีมือเลยนะ ซ่งเวยหลงมองดูมือของอีกฝ่ายที่ลดลง จนเต้าหู้ชิ้นนั้นเกือบจะถูกวางลงในจานอยู่แล้ว ในที่สุดก็กล่าวออกไป เจ้าทำอะไรก็อร่อยไปหมด หมิงลู่มองสีหน้าที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกของซ่งเวยหลงแล้ว ก็ได้แต่เห็นใจ ต่อมาจึงคิดได้ว่าควรพูดอะไรออกไปสักประโยค มิเช่นนั้นท่านแม่ทัพจะต้องตกที่นั่งลำบากอย่างแน่นอน หูหยิน แท้จริงแล้วท่านแม่ทัพ ซ่งเวยหลงอ้าปาก งับเต้าหู้รสจัดจ้านนั้น เคี้ยวอย่างอร็ดอร่อย ท่ามกลางสายตาที่เต็มไปด้วยสายตาที่แปลกประหลาดตกใจ ในที่สุดท่านแม่ทัพก็กินเข้าไปแล้ว ข้าบอกแล้วอย่างไรว่ารสชาติดียิ่ง เฉินเซียงเหยาหัวเราะเบิกบาน ก่อนที่เอวคอดกิ่วจะถูกท่อนแขนแข็งแรงโอบเอาไว้ เจ้าเองก็มากินด้วยกันเถิด อืม หมิงลู่มองดูสองสามีภรรยา กินอาหารตรงหน้าอย่างเพลิดเพลิน แล้วก็ได้แต่กลืนน้ำลาย แล้วหันไปกระซิบกระซาบกับบ่าวผู้หนึ่ง ไปตามหมอมา ท่านแม่ทัพหาเรื่องใส่ตัวอีกแล้ว
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ